สวัสดีค่ะต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ
สวัสดีค่ะ
เข้าสู่ช่วงเวลาดีๆ กับคมชัดลึกเม้นต์เมาท์ค่ะวันนี้นะคะเป็นหน้าที่ของเราสองคนที่จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวในวงการบันเทิงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันในวันนี้
เม้นต์เมาท์ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาฝนกระโดดเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีเรื่องราวที่อยากให้ฝนช่วยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดหนึ่งว่างาน
ใช่จ้ะ ใช่
Nine N Award เป็นยังไง Award เป็นยังไงบ้างเมื่อวานก็สีสันก็มีดารา
ใน Entertain Award ก็
มีคนในวงการบันเทิงก็ไปร่วมงานกันเยอะเหมือนกัน
ใช่ก็มาร่วมงาน พอเรียกว่าพอสมควรแต่ว่าคือต้องบอกว่าแบบงานเขาไปจัดไกลพี่แป๋วคือ
พอสมควร อืม
ไปจัดที่โรงละครแห่งชาติที่ตรงสนามหลวง
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าการเดินทางค่อนข้างลำบากนะพี่แป๋วคือที่บอกว่าลำบากเพราะว่าถ้าคนที่อยู่แถวนั้นจะรู้ดีว่าเส้นนั้นนะคะคือรถค่อนข้างติดแล้วก็
แต่ว่าจะว่าไปในกรุงเทพมหานครก็ติดกับทุกเส้นนะคะน้องฝน
ถูกค่ะพี่
อาจจะติดดักเป็นพิเศษ
ใช่ตรงนั้นใช่ไหมคะแต่ว่าก็คือดาราก็ทยอยมาตั้งแต่
อืม
เริ่มตั้งแต่ประมาณสัก ทุ่มหนึ่งแต่จริงๆคือเขาเดินพรมม่วงเขามีธีมคอนเซ็ปต์ว่าเป็นพรมสีม่วง
ก็จะไม่ใช่ red carpet ก็ไม่ใช่แบบพ่รมแดงกันไปนี่เป็นม่วงอ่ะโอเคค่ะ
ใช ใช่เป็นพรมม่วงแล้วก็คือเดินกันมาตั้งแต่ประมาณ 5:30
ถือว่าเริ่มงานเร็วเหมือนกัน
ก็ ใช่ค่ะเริ่มงานเร็วนะคะแต่ว่าก็คือมีการประกาศรางวัลแล้วก็มีโชว์อย่างต่อเนื่องมันก็เลยค่อนข้างประมาณสัก 4-5 ทุ่มอ่ะพี่
ค่ะ
ก็ โดยในงานก็มีพลอยเชอร์มาน
อืม
นางแต่นางสวยนะเมื่อวานสวยมาก
ค่ะมีวันไหนบ้างไหมคะที่พลอยเชอร์มานไม่สวย
แต่แบบสวย
ก็สวยทุกวันนะสวยทุกงานนะเพราะอย่างหนึ่งดารานักแสดงหรือว่าเป็นนักร้องก็ตามออกงานแต่ละครั้งเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเยอะนะเสื้อผ้าหน้าผมและชุดนี่ห้ามซ้ำนะ
แต่สวยมาก ใช่ อันนั้นแหละที่แบบว่า
ใช่ก็คือแบบคือซ้ำไม่ได้ก็คือพี่เคยถามดาราหลายๆคนว่าออกงานจะต้องอะไรยังไงเขาก็บอกเลยนะว่าชุดเนี่ยซ้ำไม่ได้เคยมีเหมือนกันที่ไปซ้ำก็จะรู้สึกว่าหน้าแตกรู้สึกว่าอายกันไปเลยอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ จะ เขาบอกว่าซ้ำกับตัวเราเองก็ยังไอ้นี่นะบางงานมันซ้ำเขาเรียกอะไรซ้ำกับนักแสดงท่านอื่นก็มีน้อย
ใช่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 ก็มีแบบว่าเสียความรู้สึกเสีย self กันไปฉะนั้นก็คือเสื้อผ้าหน้าผมเขาต้องเป๊ะเขาต้องคัดสรรแต่ละคนน่ะคือออกงานแต่ละงานที่เป็นงานใหญ่ๆเขาต้องแบบสั่งตัด
ใช่ เป๊ะ
สั่งอะไรกันแบบยุ่งวุ่นวายกันเลยทีเดียวฉะนั้นดาราก็ต้องเห็นใจเนอะออกงานแต่ละครั้งก็ใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ
อ๋อ อย่างชุดเมื่อวานพลอยเขาก็สั่งตัดนะ ก็เป็นเงิน
แล้วมีใครอีกที่น่าสนใจ
มีโดมปกรณ์ลำมีทีสเกิร์ต
นมปกรณ์ลาม อ
เมื่อ๋วานยังได้เจอใช่
อ สามสาวจอยกิฟที่มาร่วมงานเห็นอยู่ในทีวีมีพี่ปูอัญชลีด้วย
ใช่ ใช่มีพี่ปูอัญชลีนะคะมีโหแบบหลายคนเหมือนกันที่แบบว่าเราไม่ได้เจอหน้าค่าตากันนานเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการประกาศรางวัล13 รางวัลก็คือเมื่อวานเขาถ่ายทอดใช่ไหมพี่
ค่ะ ถ่ายทอดเป็นเทปอะค่ะถ่ายทอดค่ะ
แต่ว่าเบื้องหลังมันก็จะมีเบื้องหลังคือ ต้องขอเล่าเรื่องคนนี้คือเขาได้รางวัล4 ปีซ้อนรางวัลมหาขวัญใจมหาชน
นั่นคือบี้สุกฤษ
บี้สุกฤษฎิ์เขาได้รางวัล ในงานใน Entertain Award เนี่ยมา4 ปีซ้อนติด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 กันเลยแล้วเสร็จก็คือมีการสัมภาษณ์แต่คือเป็นการสัมภาษณ์เฉพาะหนังสือพิมพ์ซึ่งบี้เขา
ก็จะมีหนังสือพิมพ์รายวันไปสัมภาษณ์ค่ะ
ใช่ก็คือไปสัมภาษณ์กันแล้วคือบี้เขาก็แบบว่าเขาตื่นเต้นอะไรเงี้ยตอนแรกคุยเขาก็บอกตื่นเต้นแล้วเขาบอกเขาดีใจอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็บอกว่าเนี่ยจะร้องไห้อยู่แล้วเราก็คิดว่าเขาพูดเล่นแล้วก็บอกอ๋ออะไรเงี้ยพอคุยไปแล้วก็เจอเราก็ถามคำถามหนึ่งว่าแบบว่าโอ๊ยรู้สึกไงที่มีคนรักมาตลอด4 ปีแล้วรักและทุ่มเทให้เขาร้องไห้เลยพี่ร้องไห้เลยแล้วก็เฮ้ยอะไรเงี้ย
ก็คงจะซาบซึ้งนะรู้สึกประทับ่ใจที่บอกว่ามีแฟนคลับหนาแน่นแล้วก็แบบว่า
ใช อืม
โหวตกันมาแบบยังรักกันขนาดนี้เหนียวแน่นมากๆเลย4 ปีซ้อนไม่ธรรมดานะไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่แล้วพี่เขาบอกว่าคือแบบ คือการโหวตเป็นแบบคือเขาเรียกอะไรรางวัลมหาชนเงี้ยวี่บอกว่ามันต้องเสียทั้งแรงเสียทั้งเงินคือเสียเยอะมากอะไรเงี้ยเขาบอกว่า
ก็ต้องกดกันไป
ใช
ก็ต้องแบบว่าส่งเสียตังค์ด้วยนะครั้งหนึ่งก็หลายสตางค์อยู่
่ ใช่ โอ้ใช่แล้วพี่เขาบอกว่าแบบคือแบบแฟนคลับเขาอ่ะก็โหวตอย่างเงี้ยมาตลอด 4 ปีอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลย ก็ถึงขั้นร่ำไห้กันเลยทีเดียวก็รู้สึกซาบซึ้งอะเนอะว่าบอกว่ามีแฟนคลับรักขนาดนี้
ใช่เขาก็ร้องไห้ ใช่แล้วก็คือเขาบอกว่าแล้วคือปีนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้คาดหวังเพราะว่าคนที่แบบนอมินีทั้งหมดเนี่ยคือแต่ละคนก็คือแบบโด่งดัง
ณเดชน์นะณเดชน์คุกิมิยะนะ
ใช่บอยปกรณ์ยาย่า
แต่ละคนก็เรียกว่าจัดเต็มกันไป
คือแบบ อ้ำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าคือแบบเขาไม่คิดเลยว่าเขาจะได้เพราะแบบแต่ละคนที่ติดเข้ามาคือแบบฮอตทั้งนั้นมีแฟนคลับเยอะทั้งนั้นเขาบอกแค่เขาติดมาอยู่ในเนี้ยเขาก็เป็นเกียรติมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แบบซึ้งใจไปแล้วก็มีพี่นกจริยาพี่นกก็เล่าให้ฟังว่าคือรางวัลนักแสดงหญิงแห่งปีที่พี่นกได้เมื่อคืนน่ะนะคะพี่นกบอกว่าเขาแบบไม่ได้รางวัลมานานมากแล้วอะคือเขาบอกว่า2
ค่ะ
ปีได้มั้งที่แบบเขาไม่ได้รางวัลเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแล้วนักแสดงท่านนี้ก็ต้องบอกเลยว่าคุณภาพนี่คับจอจริงๆแล้วก็มีความสามารถหลากหลายด้วยเป็นผู้จัดด้วยเป็นนักแสดงเป็นอะไรที่อยู่ในวงการบันเทิงมายาวนานแล้วก็เหมาะสมที่จะได้รางวัลเกียรติยศนี้ไป
ใช่ อืม ใช่พี่ อืม พี่นกบอกว่าคือเพราะแบบที่แบบช่วงหลังๆไม่ได้เพราะไปทำเบื้องหลังด้วยไงไปเป็นผู้จัดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เป็นละครตอนนี้ของพี่นกจริยาก็มีแม่ยายที่รักที่ออกอากาศทางช่อง
ใช่
3 จันทร์อังคารที่เราดูอยู่กันน้องพรีมแสดงกับชาคริสยามหนา
ช่องสาม น้องพิม พี่หมิว
ที่มิ
พี่ก้อง
วชายพี่ก้องสหรัฐฝนมีอะไรอีกป้าเพราะวันนี้ข่าวของเราก็มีเยอะแยะมากมาย
ก็คือจริงๆก็คือจะเห็นในเบื้องหน้ากันไปแล้วคือเบื้องหลังก็ค่อนข้างคือส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ค่อยแตกต่างจากเบื้องหน้าสักเท่าไหร่เพราะ เป็นรางวัลที่เขาเรียกอะไรเป็นรางวัลที่ เขาใช้คุณธรรมกับคุณภาพของงานมาเป็นตัววัด
ใช่หมายถึงว่าคนที่สามารถที่จะได้รางวัลนี้นอกจากคุณภาพงานที่ออกมาสู่สายตาท่านผู้ชมแล้ว
จะต้องมีคุณธรรม
แต่ต้องมีคุณธรรมด้วยต้องเป็นคนดีไปพูดตัวดีเป็นแบบอย่างที่ดีเป็นต้นแบบของเด็กและเยาวชนฉะนั้นไม่ใช่ว่าใครง่ายๆที่จะมาได้รางวัลนี้ฉะนั้นก็ต้องแบบเป็นคนดีด้วยนั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ อ่ะมีข่าวอีกข่าวหนึ่ง
ในงานนี่ฝนไหนๆก็พูดถึงเรื่อง Nine Entertain Award ไปแล้วในงานมีหม่อมน้อยไงที่ไปร่วมงานแล้วได้พูดถึงเรื่องจันดารา
จ้ะ อ๋อ ใช่ ใช่คือเขาบอกทุกคนจับตามองมากแล้วคือตอนแรกอ่ะหม่อมมากับน้องนิวชัยพล อ่า
ค่ะ
ถ้าจำกันได้ก็คือพระเอกที่เล่นซิทคอมเป็นต่อเอ้ยเป็นข่าวตอนนี้
เป็นข่าว
เป็นข่าวตอนนี้
ที่เป็นนักแสดงชื่อดังในเรื่อง
ใช่
ค่ะ
ก็คือแล้วก็มีการ สอบถาม เพราะว่ามีข่าวออกมาเยอะมากแล้วคืออย่างตั๊กบงกชก็ออกมายอมแล้วว่าได้เล่นหนังเรื่องนี้
เป็นแม่นม
เป็นแม่นมมาริโอ
ของมาริโอใช
แล้วก็บ่อกว่ามีข่าวว่ามาช่าเล่นอะไรอย่างงี้ก็คือพอถามหม่อมน้อยก็บอกว่าตอนนี้ที่ confirm แน่ๆที่บอกได้เลยก็คือ2คนเท่านั้น
ก็คือ
คือมาริโอกับน้องนิว
แล้วอย่างมาช่าอย่างตั๊กบงกช อย่างใคร
ซึ่งออกมายอมรับแล้วว่าเล่น
ใช่ใช่
ซึ่งหม่อมน้อยบอกว่าไม่ตอนนี้นักแสดงหญิงคือยังไม่มีใครที่ฟันธงลงตัวเลย แล้วคือหม่อมน้อยบอกด้วยว่าบทนักแสดงนำหญิงเนี่ย อาจจะถ้าหาคนไทยไม่ได้อาจจะต้องใช้นักแสดงจากต่างประเทศซึ่งหม่อมน้อยมองว่าน่าจะเป็นจีนหรือญี่ปุ่นแต่
ไอตัวไหนตัวคิตตี้ซุงเล่นป่ะอ๋อจริงๆแล้วตัวนักแสดงตัวเนี้ยจริงๆแล้วน่าจะ
ใช่ค่ะก็คือ
confirm ที่มาช่านะในความรู้สึกพี่
อืม
เพราะจริงๆแล้วบทเนี้ยเขาอยากได้อ้ำพัชราภามากหม่อมน้อยกล่อมหลายกล่อมแล้วแต่
อืม
อ้ำพัชราภาไม่เล่นจะเล่นทำไมฉากน้ำแข็งอะที่ว่าเปลือยหลังก็ต้องเอาน้ำแข็งลูบไล้มันก็รู้สึกเปลืองตัวนะถ้าเกิดว่าอย่างอ้ำพัชราภาเล่นนี่ก็แบบต้องคิดหนักมากๆเลยนะคะ
อเมน อืม ใช่ ซึ่งแล้วคือหม่อมน้อยบอกว่า part เนี้ย จะเป็นแนว erotic มากกว่าด้วยนะมากกว่าตอนที่พี่อุ๋ยนนทรีทำ
ก็ต้องลุ้นกันไปนะว่าจริงๆแล้วบทเนี้ยคนก็จับตามองเยอะว่าจริงๆแล้วใครจะมาสวมบทที่มันว่าบิวซาบซ่า
ใช่ ใช่ อืม โห
แบบเสียวสยองขนาดนี้
สุดๆสุดๆอ่ะแบบโอ้ต้องรอดูกันเขาก็บอกว่าตอนนี้คือยังไม่ได้คือตอนแรกจริงๆจะมีคิวเปิดกล้องคือวันที่28ปลายเดือนนี้แต่หมอบอกว่าตอนนี้คือไม่ได้แน่นอน
ต้องเจ๋งต้องเจ๋งจริง ไม่ได้ ค่ะ จริงๆแล้วตั๊กบงกชแสดงเนี่ยก็คือที่บอกก็คือไม่ใช่บทนี้ก็เป็นบทแม่นมก็คือเป็นหนึ่งเมียของพ่อพระเอกเหมือนกัน
ใช่เป็นแม่นมเป็น ใช่ก็คือตอนนี้คือ หมอบอกเลยว่าตอนนี้นักแสดงเรื่องนี้ มีแค่2คนที่ confirm นอกนั้นไม่มีการ confirm
เอาค่ะท่านผู้ชมถัดมาอีกข่าวหนึ่งค่ะข่าวนี้เมื่อต้องพูดถึงช่อง7กันบ้าง
ใช่ ใช
เรื่องฉันรักเธอนะที่น้องปูปยาแสดง
่ ใช่กับสเตฟาน
สเตฟาน ก็ล่าสุดนี้สเตฟานเขาออกมาบ่นๆเหมือนกันว่าเขาเนี่ยไม่มีเวลาให้กับส้นทันซินีก็กำลังเข้าใหม่ประมาณเนอะกำลังแบบว่าเพิ่งยอมรับกันไปว่ากุ๊กกิ๊กกันหรือว่าเป็นแฟนกันแต่ปรากฏว่าส้มงอนเพราะว่าสเตฟาน
ให้แฟนให้ส้ม อืม เพราะ ไม่มีเวลาให้
ไม่มีเวลาให้เลยเหตุผลเพราะว่าต้องมาถ่ายซ่อมละครเรื่องฉันรักเธอนะ
ใช่เพราะจริงๆละครเรื่องนี้ปิดกล้องไปตั้งแต่ตอนที่น้องปูบินกลับไปอเมริกาไปอังกฤษ
ใช่ใช่อังกฤษกลับมาเรียนต่อที่อังกฤษ
ใช่เขาบอกคือตอนนั้นอะคือเสร็จแล้ว
จริงๆปิดกล้องไปแล้วเรียบร้อยก็คือปูเขาก็จะมีกำหนดเวลาเหมือนกันว่าเขามาแสดงเรื่องนี้แล้วเขาจะต้องแบบกลับไปเรียนต่อถ่าย่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ปรากฏว่ามันมีปัญหาตรงแซมโชติบัน
ใช่เสร็จเรียบร้อย ใช อืม อ่า
เพราะแซมโชติบันเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องยาเสพติดแล้วศาลก็สั่งแล้วสั่งเรียบร้อยแล้วก็คือตัดสินแล้วว่ามีความผิดจริง
ใช่ ว่า
ก็คือมีก็เลย
ต้องไปรับโทษ
อ่ะมันก็ต้องมีโทษแบนนะก็ไม่สามารถที่จะออกอากาศเผยแพร่ท่านผู้ชมได้รับรู้ชมได้เพราะมันเป็นกฎกติกาของเขา
อ่า จ้ะ ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วทำไงล่ะละครถ่ายไปแล้ว
ซึ่งละครถ่ายไปแล้วแล้วแซมก็เล่นไปแล้ว
ใช่ ถ่ายจบไปแล้วเรียบร้อยเลย
อ่า ก็เลยต้องมีหาตัวแทนมาเล่นใหม่
ก็เลยต้องหาตัวแทนเราก็ต้องรื้อใหม่เราจะหาตัวแทนมาใหม่เนี่ยก็ต้องมารื้อถ่ายทำใหม่กันอีก
ต้องเล่นใหม่ ใช่
ก็คือตัวแทนก็คือ
คือแมทธิวดีน
แมทธิวดีนก็คือมาแสดงบท
แทนแซม
ของแซมโชติบันตรงนี้แล้วแบบอ้าวแล้วยังไงล่ะ
ใช่
ก็เลยแบบว่า ก็ต้องรื้อถ่ายทำหมดนะคะ
มัน ใช่ก็คือรื้อไทย
ไอ้ที่ท่านผู้ชมดูนั่นคือรื้อถ่ายทำใหม่หมดเลยนะตัวที่มันมีแมทธิวดีนอะ
ใช่คือ ทุกคนที่แบบดูแล้วแบบอ้าทำไมแบบที่ฉากทุกฉากที่แมทธิวเล่นคืออันนี้คือแซมเล่นไว้
อืม อืม
และคือแมทธิว มาถ่ายแก้ให้
อืม
มันก็เลยทำให้คิวของสเตฟานอ่ะที่เคยว่างเคยแบบอะไรเงี้ยก็ต้องเทให้ละครเรื่องนี้เพราะมันต้องถ่ายไป on ไปแล้วก็คือปูก็ต้องบินกลับมาถ่ายใหม่นะ
อืม อืมใช่ถูกต้อง
เอออันเนี้ยคือแบบปูก็ต้องบินกลับมาถ่ายใหม่
ปูซึ่งกลับมาเรียนต่อที่อังกฤษแล้ว ก็ต้องบินกลับมาถ่ายทำใหม่
ก็ต้องบินกลับมาถ่ายใหม่
ในส่วนที่เคยมีแซมชุติบัน
ใช่ไหม
ก็เลยพี่ก็สอบถามนะ
ใช่
ทางค่ายดาราวิดีโอว่าเอออย่างเงี้ยมีการแบบว่าให้ค่าตัวเพิ่มเติมกับนักแสดงที่เขาต้องมาเสียเวลาถ่ายทำใหม่อะไรยังไง
เออ อืม
ก็เป็นค่าตัวเดิม แต่ออกค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าเครื่องบิน บินไปกลับให้
อืม
แต่ก็คงจะต้องเสียเวลาเนี่ยก็คือเสียเวลาก็คือเป็นเม็ดเงินได้เลยนะหมายถึงว่าปูสามารถที่จะไปทำอะไรยังไงได้อีก
โหเยอะมาก ใช่
ทั้งคือจริงๆต้องเรียนหรือบางทีแบบมารับงานอีเวนต์ได้แต่ก็ไม่ได้ก็ต้องมาถ่ายละคร
อืมอืมอืม
ก็ต้องเสียเวลาไปแต่เอานะ
ใช่
ก็นะเพื่อละครที่จะแบบสมบูรณ์
ซึ่งถ้าบอกว่าจริงๆเรื่องนี้ตอนฉันรักเธอนะตอนที่ใน part ที่แล้วอะตอนที่ปูกลับมาใหม่ๆคือก็เร่งถ่ายสุดชีวิตนะเพราะปูเขามีกำหนดเวลาที่แค่ให้แค่ไม่กี่เดือนใช่ป่ะพี่แบบแล้วคือแบบต้องเร่งถ่ายสุดชีวิตอันนั้นก็คือบีบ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 สุดพออันนี้
ค่ะ ใช่ ใช่
มาบีบอีก เออละครเรื่องนี้อาถรรพ์ดีเนาะ
สุดยอด สุดยอดละครช่องเจ็ดเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
เดี๋ยวถี่สุด
ถ่ายไปออกอากาศไปเขาเชี่ยวชาญ
อืม เออ คือตอนนี้ก็มีนะอย่างปางเสน่หาไง
ป่าเสหาใช่
<laughs> ก็มีตอนนี้โอ้โหแบบกำลังสนุกสนานเลยอ่ะคือกันแต่ถาวรบอกเลยว่าโอ๊ยถ่ายแบบตืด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 คือโอ้โหสุดยอด
ใช่ แล้วการกระตัดถาวรตอนนี้นี่คือแบบโด่งดังไปแล้วนะกับละครเรื่องนี้นะ
ใช
จ่ริงๆแล้วพระเอกนางเอกนี่เรื่องนี้นี่
<laughs> ตอน
ทุกคนจะไม่พูดถึงนะคะท่านผู้ชมสังเกตได้ เขาจะพูดถึงพระรองกับนางรองกัน
คือ ใช่แล้วคือแบบว่าคือแบบตรงที่แบบว่าเขาบอกคือเราไม่รู้เลยนะว่าพระเอกนางเอกเนี่ยคือใคร
แต่เราจะรู้
ถ้าคือถ้าคนที่ไม่ได้ดู
ถ้าพูดถึงเชียร์ที่คำพรกับการกระถาวร
ใช่กับการถาวร
คนจะรู้ทันที
ว่าแบบโอ้ยเรื่องปางเสน่หาเถอะ
โอ้ยไม่กลับไปบ้านผู้คนก็พูดถึงเรื่องนี้กันเยอะมากเรื่องปางเสน่หาเขาพูดถึงเชียร์เขาพูดถึงกันกันนะ
ใช่ไหม การ แต่การน่ารักจริงๆเรื่องเนี้ย
เขาไม่พูดถึงมินพิชยา หรือว่ากระต้นธนพลไม่เคยพูดถึงไอ้ตกลงก็ยังงงอยู่ใครเป็นพระเอกนางเอกกันแน่
กับเติ้ลธนพล ว่าใครเป็นพระเอก
นะอ่ะก็
<laughs> ก็รอติดตามกัน
อัปเดตเรื่องละครให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันเอามามีอีกแน่นอนเลย
จ้ามีเอก ข้ามวิกมา
ข้ามมิกมาอ่ะข้ามมิกมาช่อง3แล้วกันวันนี้นายประวิตรมารีนนท์ไปออกงานอ่ะอยู่ในความสนใจของผู้คนอยู่เหมือนเดิม
อืม จ้า นายประวิตรยังฮอตอยู่เสมอ
ยังฮอตอยู่เหมือนเดิม ไปที่ไหนก็ต้องมีนักข่าวรุมล้อมนะสัมภาษณ์เรื่องราวของดาราในสังกัดก็เยอะเรื่องราวของรายการเชิงร้อนชิงงานก็ยังเป็นประเด็นอยู่
ค่ะ ใช่ ตอนนี้คือทุกคนกำลังจับตามอง
ว่าพิธีกรตกลงจะเป็นใครกันแน่แต่นายประวิตรก็
ใช่
confirm แล้วนะฝนกรด
ว่า
ว่าน่าจะเป็นพี่ตั๊กมายุรานั่นล่ะก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงก็ไม่รู้ข่าวออกมาได้ยังไงแต่ข่าวนึกว่าน่าจะมีมูล
อ่า อืม
แต่ว่าก็ ก็เอานะแล้วเขาก็บอกว่าเรตติ้งที่หลังจากที่มาอยู่ช่อง3แล้วเรตติ้งดี
อืม
ได้10 กว่าเชียวนะถือว่าเยอะ
อืม
ในช่วงเวลานั้นก็ถือว่าเป็นก็ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยเพราะว่าในอินเทอร์เน็ตหรือว่ามีท่านผู้ชมก็ท้วงติงมาว่ามีการ หยาบคายเล็กน้อยหมายถึงว่ามีถีบกันมีอะไรอย่างนี้แบบค่อนข้างเยอะก็มีคนแบบตำหนิกันมาอะไรเงี้ยคุณประวิตรก็บอกว่าแอนนั้นก็ต้องมีการมาเรียกมาคุยกันว่าเนื้อหารายการโอเคแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเรื่องถีบเรื่องอะไรที่มันไม่สมควรเนี่ยไม่เหมาะสมก็ต้องลดละเลิกไป
อ่าใช่อะไรอย่างเงี้ยอืม อืม อ
ในืส่วนเนื้อหาอะไรยังไงก็โอเคดีแล้วพิธีกรก็ถือว่าพี่ตั๊กกับพี่ตาก็เป็นสัญลักษณ์นะก็เป็นโลโก้ไปแล้วก็เป็นเรื่องที่อ่ะก็สมน้ำสมเนื้อก็น่าจะ
ม อืม อืม อ้าว
ก็ต้องดูกันต่อไป
เดี๋ยวนะพี่แป๋วเมื่อมันไม่ใช่เมื่อมันไม่มีปัญหาอะไรแล้วทำไมพี่ตาตอบไม่ได้อะ
ยังงงๆอยู่ <laughs>
คือเรากำลังสงสัยว่าในเมื่อนายยืนยันว่ามันคงไม่มีการปรับเปลี่ยนมันก็น่าจะไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเนาะอืม
ก็นั่นอะเป็นเรื่องที่ก็แปลกๆก็ไม่เห็นจะยากเลยจะต้องอมพนำเพื่อ
เออก็ คือเราก็เลยงงๆเนาะว่าแบบว่าเอออ่ะคือพอ
งง ก็ตอบไปก็ยังเป็นพี่ตั๊กแบบไม่ราเหมือนเดิมไปก็ตอบคำถามได้พอนักข่าวถามทีไรพี่ตั๊กพี่ตาก็จะแบบอึกอึกอักอักไม่ยอมตอบก็เดินหนีบ้างอะไรบ้าง
อืม อืมพี่ตาปัญญา มันก็เลยทำให้เกิดความสงสัยเข้าไปอีกไงพี่แบบก็อ่ะนายมายืนยันก็รอดูกันต่อไป
อ่ะ ก่อนหมดเวลาฝนวันนี้พี่บอกอยากจะโปรโมทรายการตัวเองนิดหนึ่งซุปตาในดวงใจ
อ้า ว จ้า
วันอาทิตย์นี้ค่ะมีมาชาวัฒนพานิชมารายการพี่แป๋วมาออกอากาศและซุปตาในดวงใจ
อ่า
11 โมงเป็นต้นไปนะคะท่านผู้ชมวันอาทิตย์
โอ้สุดยอดอะสุดยอดอะ
ในรายการมาชาได้พูดถึงเรื่องราวในชีวิตที่ผ่านมา
อืม
ไว้อย่างลึกซึ้งกินใจแล้วก็ น่าดูมากๆเลยฝนไม่อยากจะอวยรายการตัวเองเลยว่าดีจริงๆเขาพูดไว้เยอะเหมือนกัน
ต้อง ซุปตาจริงๆค่ะต้องซุปตาจริงๆเท่านั้นค่ะ
ซุปตาจริงๆค่ะ เขามาโปรโมทละครภาพยนตร์ด้วย
หนัง
407 เที่ยวบินผีเราพูดถึงการใช้ชีวิตที่ผ่านมาของเขาในวงการบันเทิงกว่า
อืม อืม
20 ปีเลยนะคะท่านผู้ชมยาวนานมากๆเลยเนาะ
แล้วก็ยังคลองใจ
ตอนนั้นฝนทำอะไรอยู่อ่ะ 20 กว่าปีที่แล้ว
โห 20 ปีโอ้ย
เกิดแล้วใช่ไหม
เกิดแล้ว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 
อ่ะเกิดแล้วอ่ะโอเค
โอ้ยลืมไปต้องบอกว่าไม่เกิดไม่เกิดไม่เกิดเพราะว่าแบบ
ยังเด็กน้อยอยู่
ดูอย่างชุดเราก็ยัง
อย่าดูหน้านะคะท่านผู้ชมอาจจะล้ำไปนิดหนึ่งนะจริงๆแล้วยังเด็กน้อยอยู่
บอกว่า ดูชุดสิก็ยังแบลได้อยู่นะยังแบล
อ๋อยังแบ๊วพี่ก็แบ๊วนะโอเคนะเขา
อืม
พี่ก็ถามนะในเรื่องของการ มีข่าวเยอะว่าเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง
อ่า
แล้วเขาไปตอบว่ายังไงเดี๋ยวท่านผู้ชมติดตามวันอาทิตย์นี้
อืมเดี๋ยวเรารอดูบรรยากาศ
11 โมง
ใช่ค่ะ
มีรีรันอีกตอนประมาณ 1 ทุ่มเอาละค่ะท่านผู้ชมคะเวลาของเราหมดลงแล้วนะคะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แบลนี่ต้องขอบคุณ
อ๋อ ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆของเรานะคะสีน้ำตาลสีฟ้าจาก
ค่ะ ค่ะ
เสื้อผ้าจากชีต้านะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ